สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอมมาอีกแล้วเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสวนสวย คนสวยเหมือนเดิมจ้า อันมื้อนี้ก็มีแนวมาเว้าอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวให้แม่เอมมามีงบก่อน แม่เอมมาจะซื้ออันนี้อยู่ ซื้อไมค์ใส่ปกคอเสื้อนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าคนเขาเจ้าว่าบ่ค่อยได้ยินเสียงเด้อจ้ะเด้อ แม่เอมมาก็จะซื้ออยู่ดอก แต่ว่าจักยามใด มีงบซะก่อน ตอนนี้บ่ทันได้มี <laughs> ก็ทนๆ ฟังเอา บัดนี้คันสิเว้าดังแฮงๆ บัดอายป้าพี่น้อง ป้าอยู่ข้างล่างอาย แบบลางเทื่อเพิ่นออกมาสูบยาเนาะ ดูดบุหรี่ข้างนอกเนี่ย เพิ่นก็มานั่งอยู่ข้างนอก แบบแม่เอมมาก็อาย แต่ว่าตอนนี้สิเว้าดังๆ ซะก่อน เพราะว่าลาวนั่งอยู่แบบในบ้านอยู่นะจ๊ะ บ่ทันได้ออกมา อาจจะรำคาญเสียงรถนะคะ แต่ก็ไม่ต้องรำคาญหรอกค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเสียงธรรมชาตินะจ๊ะเนาะ แล้วบ้านเราอยู่ติดถนนจะต้องเข้าใจเนาะ เออ ลูกสาวจะออกมาหา มันก็ฝนตกพี่น้อง เห็นบ่ ฝนตกก็ยุงหลาย สิฟ้าวเว้าอีกเด้อ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนั้นก็ฝนตก มื้อที่ออกมา เฮ็ดอันคอนเทนต์อยู่กับอันต้นคูนฝรั่งนะพี่น้อง มื้อนี้ก็ยุงอีก แม่เอมมาสิให้เบิ่งเด้อ เพราะหยัง เสื้อมันสั้นแล้วยุงสิมากินทางหลังนะพี่น้อง กินทางหลังน่ะ ระหว่างเอวลอยโชว์ท้องอะไรเงี้ย มื้อนี้ก็เลยเอาเสื้อมัด สิมาเว้าเรื่องหยังแม่นบ่จ้า มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องฝรั่งคือเก่านั่นแหละจ้ะ ก็คือเฮาก็มีผัวฝรั่ง เฮาก็เป็นเมียฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องเว้าแต่เรื่องฝรั่งนั่นแหละจ้ะ เป็นหยังจะมาเว้าเรื่องฝรั่ง ฝรั่งเป็นอิหยัง มันบ่ดีบ่ หรือว่าดีหลายโพดบ่ หรือจั่งใด คือมาเว้าเรื่องฝรั่ง สิมาเว้าเรื่องฝรั่งพี่น้อง เรื่องอาบน้ำ <laughs> เรื่องอาบน้ำเหรอ เกี่ยวกับฝรั่งว่าฝรั่งอาบน้ำ เอ้า ทำไมมาเล่าเรื่องฝรั่งอาบน้ำ คนไทยเขาก็อาบน้ำเหมือนกัน จะมาพูดทำไม มันแปลกแตกต่างกันยังไง มันบ่แตกต่างพี่น้อง แตกต่างกันมากเลย ขนาดแค่เรื่องอาบน้ำนะเนาะ ฝรั่งกับคนไทยยังแตกต่างกันมากเลยจ้ะ แตกต่างแบบใด แตกต่างก็คือเราคนไทยแม่นบ่จ้ะพี่น้อง แม่เอมม่านี่เคยอยู่เมืองไทยก็คืออาบน้ำเช้าเย็นแม่นบ่จ้ะ บ้านเฮาเด้พี่น้อง เพราะว่าอะไร อากาศมันร้อน เออ อากาศมันร้อน แต่ว่าบางมื้อนะ คันร้อนมากๆนะ แม่เอมม่าอาบสามสี่เทื่อก็มีพุ้นเด้พี่น้อง สามสี่เทื่อนี่ก็หมายถึงว่า อาจจะใช้สบู่ตอนเช้าตอนเย็น แล้วก็อีกสองครั้งระหว่างวันอาจจะไม่ใช้สบู่ คือเอาน้ำเท เท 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 แล้วก็เช็ดใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างงี้จ้ะพี่น้อง นั่นละก็คือประมาณนี้แหละที่บอกว่าอาบบ่อย แต่ว่าเมืองนอร์เวย์ถ้าจะมาเทียบกันนะจ๊ะนะ ก็คือเขาเป็นเมืองหนาวเนาะ ก็จะมาว่าให้เขาไม่ได้ว่าเขาไม่อาบน้ำบ่อย แต่ก็น่าว่านะคะ เพราะว่าคุณไม่อาบบ่อย แล้วมันเหม็นน่ะ ทำยังไง ไม่ได้ว่าอะไรเหม็นนะ คือจักแร้ก็เหม็น ไอ้นั่นน่ะมันก็ต้องเหม็น แม่นบ่จ้ะพี่น้อง จักแร้ยังส่ำนี่ เออ แม่เอมม่าก็เลยสิมาเว้าเรื่องว่า ทำไมมาพูดเรื่องฝรั่งอาบน้ำ ทำไมฝรั่งมันเป็นอะไรเหรอ เขาเป็นอะไร ทำไมต้องมาพูดเรื่องเขาอาบน้ำ แม่เอมม่าจะบอกเด้อ ฝรั่งบ้านอื่น แม่เอมม่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าจากที่ถามเพื่อนมาก็คือ มีแตกต่างกันไปนะจ๊ะเนาะแล้วก็อาจจะไปดูในกลุ่มของเมียฝรั่งมั่งว่าทำไมผัวทำโอบ่อยไหมเพราะว่าอันจังซี่เขาเจ้ามีอีหลีจะมีกลุ่มคนไทยคุยกันเนาะเรื่องผัวต่างชาติว่าผัวต่างชาติเป็นยังไงนะจ๊ะพี่น้อง ไม่ได้ว่าเขาจังไรไฟไหม้นะคะก็คือเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะแม่เอ็มม่าก็จะแอบไปดูไปฟังเวลาเขาคุยเรื่องนี้แบบไม่ค่อยชอบแต่อยากฟังอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> บัดนี้หัน เขาไม่อาบน้ำบ่อยนะคะบางคน2 วันครั้งหนึ่งบางคน 3-4 วันครั้งหนึ่งบางคนแม่เอ็มม่าคิดว่าเป็นอาทิตย์ก็มี ถามทำไมคุณถึงบอกว่าเป็นอาทิตย์เพราะว่าแม่เอ็มม่าบ่ได้ว่าเลยจ้ะคันผู้ใดคนไทย มาฟังกะอย่าว่าแม่เอ็มม่าแบบมาอยู่ประเทศนอร์เวย์แล้วยังเว้าให้เขาแม่เอ็มม่าจะบอกเลยจ้ะ ถ้าแม่เอ็มม่าไปร้านค้าแม่นบ่จ้ะถ้าข่อยนี่ข่อยตู่ข่อยนี่ไปร้านค้าถ้าไปเจอคนที่แบบว่าเกษียณแล้วก็มีอายุเยอะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่ส่วนมากที่เคยได้นี่มาส่วนมากจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนี่นานๆถึงจะแบบเจอสักทีแบบนี้เนี่ยเจอแบบไหนมาพี่น้อง แม่เอ็มม่านี่จะพยายามไม่เดินตามตูดหรือไม่เดินสวนถ้าเดินสวนเนี่ยแม่เอ็มม่าจะกั้นหายใจก่อนกั้นหายใจเพราะอะไรเหม็นพี่น้องกะสาธุบ่ได้ว่าให้เพิ่นเด้อจ้ะคือมันเหม็นรู้จักไหมเหม็นคือแล้วมันเหม็นอับเหม็นสาบนะพี่น้องบ่แม่นว่าเหม็นแบบเหงื่อคุณไม่อาบน้ำมันเหม็นเหงื่อมันไม่ใช่คือมันเหม็นหมดเหม็นถ้าคนอีสานเขาเรียกเหม็นโกนนะพี่น้องคือมันเหม็นโกนออกมาทั้งกลิ่นจักแร้ทั้งแบบว่าเวลาเหงื่อไม่อาบน้ำแล้วเหงื่อมันเหม็นออกมาจากเหงื่อจากร่างกายของคนเรานะจ๊ะพี่น้องแม่เอ็มม่าจะพยายามคือแบบไม่ใกล้คนแบบที่แก่แบบว่าเกษียณแบบนานแล้วนะพี่น้องเพราะอะไรทั้งเหม็นอับเสื้อผ้าเพราะว่าอะไรคนส่วนมากเนาะจ้ะพวกเนี้ยพวกฝรั่งนอร์เวย์เนี่ยก็คือส่วนมากเขาจะคิดว่าเขาเกษียณแล้วแล้วก็ทีนี้ก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่อาบน้ำเลยเพราะว่าเขาถือว่าถึงสมมุติว่าเป็นหน้าร้อนหน้าร้อนก็ไม่ค่อยอาบด้วยจ้าเพราะว่าหน้าร้อนอะไรประเทศของนอร์เวย์เนี่ยร้อนบางทีถ้าร้อนเนี่ย25 องศานี่คือร้อนสุดๆร้อนมากๆมันก็คือ เปรียบเหมือนบ้านเรา35 องศาด้วยจ้าเพราะว่ามันร้อนมากๆนะจ้ะเพราะว่าพระอาทิตย์มันอาจจะต่ำกว่าบ้านเราเนาะ แต่มันร้อนแต่ไม่ได้ร้อนแบบเหนียวเหนียวตัวเหนอะหนะเหมือนบ้านเฮานะจ๊ะก็คือร้อนแต่เป็นร้อนแบบแห้งๆนะจ๊ะไม่มีเหงื่อเขาก็จะไม่อาบนะคะหน้าร้อนยิ่งหน้าหนาวพี่น้องเอ้ยอย่าไปเว้าเลยหน้าหนาวนี่ ทีนี้ทำไมรู้ไปถามคนข้างบ้านเหรอ <laughs> ไปอะไรทำไมถึงรู้แม่เอมม่าเนี่ยมีช่วงหนึ่งเขามีจดหมายมาจากคอมมูนมาจากทางกรมอะไรประมาณสักอย่างนี่แหละจะหน่วยงานอะไรสักอย่างเขามีจดหมายมาหาแม่เอมม่าว่าตอนนั้นแม่เอมม่าสอนเด็กโรงเรียนอนุบาลนะเป็นครูไปเลยจ้ะพี่น้องก่อนที่จะเป็นครูก่อนที่จะเป็นอีแจ๋วเนี่ยแต่ก่อนเคยเป็นครูก่อนนะคะแล้วค่อยมาเป็นอีแจ๋วทำความสะอาดนะจ๊ะ เขามีจดหมายมาหาแม่เอมม่าก็อ่านไม่ค่อยเก่งก็เลยให้คุณสามีดูเนาะคุณสามีก็เลยบอกว่าขอโทษด้วยจ้ะคุณสามีก็เลยบอกว่าไอ้ เขามีใบมาให้เธอเรียนฟรีเรียนฟรีก็คือเรียนแล้วถ้าได้ใบ fagbrev ภาษาไทยก็คือ เอ้ยมันอย่างเนาะบัดนี้พี่น้องภาษาไทยกับหมายถึงว่า ได้ใบประกาศนียบัตรที่เธอผ่านการอบรมหรือว่าการเรียนจบที่จะดูแลเด็กที่อนุบาลนะจ๊ะคือเราจะได้ตรงนี้ ตอนนั้นแม่เอม่าภาษาก็ไม่เก่งตอนนี้ก็บ่ได้เก่งหรอกพี่น้อง ก็เลยไปดูว่าเผื่อเราจะแบบ ได้ประมาณว่าได้ใบประกาศนียบัตรแล้วเราจะหางานง่ายนะจ๊ะแต่งานที่เราหาต้องเป็นงานสายที่เราเรียนนะก็คือสายของ เด็กอนุบาลนะจ๊ะแล้วนี่แม่เอม่าก็ไปเรียนก็คือพอเข้าใจน้อยนึงไม่ได้ที่เขาใช้แบบภาษาประจำวันนอกจากกินข้าวแล้วบอกมื้อนี้เธอมารถอีหยังอันนี้รู้จ้ะแล้วนี้คุณครูเขาก็พูดเรื่องนี้แหละเรื่องว่าพวกเธอมาจากต่างประเทศเนาะประเทศพวกเธอมันร้อนร้อนสุดนี่กี่องศาอะไรเขาก็ว่าเนาะแล้วเขาก็พูดว่าที่นอร์เวย์นี่นะผิวมันแห้งอันนี้คือรู้มาจากตัวเองเลยได้จ้าเขาบอกว่าคุณครูบอกว่าที่นอร์เวย์นะผิวมันแห้งนี่เธอเห็นไหมอาบน้ำทุกวันไม่ได้นะ2 วันอาบทีหนึ่ง3 วันอาบทีหนึ่งอันนี้คุณครูด้วยจากคุณครูพูดจริงๆแหละ2 วันอาบทีหนึ่ง3 วันอาบทีหนึ่งว่าซั่นแม่เอม่าน่ะ กะสงสัยนะจ๊ะอันนี้ <laughs> บ่แม่นเรื่องลามกหรือว่า18บวกด้วยจ้ะก็สงสัยว่าเข้าใจว่าคุณไม่อาบน้ำทุกวัน แต่ตรงนั้นปิน่ะ ปิตรงนั้นข้างล่างน่ะ คุณอาบไหม คุณล้างให้ไหม อันนี้แม่เอมม่าบ่ได้ลามกเลยจะคือแม่เอมม่าอยากรู้คือกัน แต่ว่าก็มีญาติทั้งคุณสานะเพิ่นเป็นฝรั่งเราก็ไม่กล้าถามใช่ไหมพี่น้อง เออคันถามเขาสิว่ามึงอยู่ในว่ากูหอยกูหนาปสิว่าเลยเนาะพี่น้องนั่นละบัดทีนี้แม่เอมม่าก็เลยอยากรู้แต่ในตัวของแม่เอมม่าหรือเพื่อนๆคนไทยนะ ถึงหน้าร้อนถ้าคุณหน้าหนาวถ้าคุณไม่อาบน้ำแต่ตอนเย็นพวกแม่เอมม่าก็จะอาบก็จะล้างตรงนั้นนะจ๊ะล้างน้องน้อยอ่ะเออล้างแล้วก็เช็ดแล้วก็ใส่กางเกงตัวในตัวใหม่นะคะ อันนี้คือคนไทยจะทำอย่างนี้ อาจจะเป็นบางคนไทยบางคนอาจจะวันนั้นอาจจะเมาเหล้าหรืออะไรอาจจะไม่ได้ทำอันนี้ก็คือส่วนน้อยนะจ๊ะเออบัดทีนี้เนาะแม่เอมม่าก็เลยงงว่าเอ้า ไม่ได้อาบน้ำทุกวันเหรอเออก็คือรู้อยู่แต่ว่าตอนนั้นอะไปโรงเรียนนี่คือชัวร์เลยเพราะคุณครูบอกเลยว่า2 วัน 3 วันถึงได้อาบน้ำนะ เพราะว่าที่นอร์เวย์อาบต้องอาบน้ำอุ่นพออาบน้ำอุ่นแล้วมันทำให้ตัวแห้ง ถึงจะใช้แบบว่าใช้โลชั่นนะก็เอาไม่อยู่ประมาณนี้ไหมพี่น้องแม่เอมม่าก็เลยได้มาเปิดประเด็นเว่าเรื่องว่าฝรั่งบ่อาบน้ำไม่อาบน้ำไม่ว่าหรอกจ้ะ แต่กรณีที่แม่เอมม่าว่าเวลาไปร้านค้าร้านอะไรพี่น้อง เสื้อผ้าเขาไม่ค่อยซักนะ เสื้อผ้าก็คือเป็นเสื้อผ้าแจ็คเก็ตนะจ๊ะพี่น้องแจ็คเก็ตนี่ไม่ว่าจะใส่ไปข้างนอกหรือใส่ไปอะไรส่วนมากเขาจะเอาไปห้อยตรงทางเข้าทางออกนั่นไหมจ๊ะนี่แหละแม่เอมม่าถึงไม่อยากจะตามก้นคนที่มีอายุเยอะๆเยอะๆนะจ๊ะ ก็คือบางคนน่ะแจ็คเก็ตใช่ไหมจ๊ะ คือมาจากร้านก็จะเอาห้อยไว้ คือกลับมาจากบ้าน มาจากร้านมาถึงบ้านก็จะมาห้อยไว้ ก็อาจจะไปอาทิตย์หนึ่งไปร้านค้าสองครั้ง เออ ครั้งที่สองจะไปร้านค้าอีกแล้วนะ ก็เอามาใส่เนี่ยพี่น้อง ทั้งที่เอามาใส่แล้วทีนี้จักแร้ก็ไม่ได้ใช้ ลูกกลิ้งน้ำก็ไม่ได้อาบ แล้วเสื้อตัวนั้นมันก็เลยสะสมสะสมพี่น้อง พอไปมาอีกก็มาห้อยไว้เนี่ยพี่น้อง แม่เอมม่าบ่ได้ว่าเด้อ บางคนเนี่ยเป็นครึ่งปีก็จักซักบ่ซัก บ่ได้เว้าให้เขาเจ้าเด้อพี่น้อง เพราะเวลาเราได้กลิ่นน่ะ กลิ่นจักแร้ กลิ่นตัว แล้วก็กลิ่นเสื้อผ้า มันบอกว่าไม่ได้ซัก แม่เอมม่าจะพยายามบ่ย่างใกล้ผู้เฒ่าเลย แต่ก็ย้านเจ้าของเป็นอยู่พี่น้องเฒ่า แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เฒ่าแฮงเนาะ ก็ขอเว้าซะก่อนนะจ๊ะพี่น้อง แล้วทีนี้ไม่ได้ขายคุณสาเด้อจ้ะเด้อ อาจจะขายน้อยนึง ลูกสาวโอลิเวียอยากออกมาข้างนอกกระต่าย มันอยากออกมาข้างนอก <laughs> มันเห็นแม่เอมม่าเว้าอยู่นี่ บัดทีนี้หั่น คุณสานี่เนาะ แม่เอมม่าก็บอกได้ว่า เธอ ขอร้อง คันเธอบ่อาบน้ำนะ ฉันก็ขอให้เธอเปลี่ยนกางเกงในทุกมื้อได้บ่ เพราะว่าเธอนั่นอึ อึแล้ว <laughs> อึแล้วเธอน่ะบ่ได้ล้างน้ำ ฝรั่งนั่น ฉันเข้าใจ พวกเธอน่ะบ่ได้ชิน พวกเธอน่ะเช็ดแต่กระดาษ มันอาจจะมีกลิ่นในกางเกงใน ฉันขอให้เธอแบบเปลี่ยนทุกมื้อได้บ่ ฉันเข้าใจเธอ เธอบ่เคยอาบน้ำทุกมื้อ แต่ว่าเธอบ่อาบน้ำ แต่ว่ากางเกงในฉันขอให้เธอเปลี่ยนทุกวันได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ ได้ แต่หลังจากนั้นมาแม่เอมาสังเกตได้บัดนี้ ที่แรกๆน่ะก็ทำอยู่ พี่น้อง ทำตามเมียบอกอยู่ บัดทีนี้ต่อไปต่อมาก็สังเกตเด้ ซอมเบิ่งผัวนะพี่น้อง อ้าว 3 มื้อแล้วลาวบ่เห็นอาบน้ำ มันก็ไปค้นเบิ่งกางเกงในเนาะ คือบ่เห็นกางเกงในนะ เอ้ย ลาวก็สิเปลี่ยนให้แต่แรกๆเนาะว่า แม่เอมาก็บ่กล้าเว้าให้เพิ่นอีกเด้พี่น้อง ย้านลาวว่ามายุ่งหยังกับกู แต่ก่อนกูโสดมาตั้งโดน กูบ่เห็นเปลี่ยนเป็นอาทิตย์ <laughs> ก็บ่เห็นเป็นหยัง ก็ย้านผัวปะผัวด่านะพี่น้อง ก็เลยบ่บอกอีกนะแหม แต่ว่าแม่เอมาก็เคยถามหมู่คือกันว่าผัวสูนั่นบ่ได้อาบน้ำทุกมื้อ แต่กางเกงในเปลี่ยนบ่ เขาก็บอกว่าบ่ได้อาบทุกมื้อคือกัน แต่ว่ากางเกงในนี่บ่ได้เบิ่งเด้อว่าซั่น <laughs> หมู่ว่าก็เลยบอกว่าสูเบิ่งนี่เด้อว่าผัวสูเปลี่ยนกางเกงในบ่ ฝรั่งเขาแฮ่งเช็ดเอาแต่ก้นเด้ เขาบ่ได้ล้างก้นคือเฮาเด้ ก็เลยว่าจั่งซี้แหละ นั่นแหละจ้า ก็เลยมาเว้ามันฟังบัดนี้หั่น แต่ก่อนแม่เอมาทำความสะอาดนะพี่น้อง พอแม่เอมาทำความสะอาดน่ะ ผู้หญิงที่เขาไปทำ เขาก็คือใส่ชุดจากบ้านธรรมดามาจ้ะ พอไปถึงที่ทำงานเขาก็จะเปลี่ยนเป็นชุดทำความสะอาด เพราะบางที่เขาจะมีชุดทำความสะอาดให้หรืออะไรอย่างนี้เนาะพี่น้อง หรืออาจจะเป็นชุดเขา แต่เอามาไว้ที่ทำงานก็คือเอาไว้ใส่ทำงานนะพี่น้อง แม่เอมาก็ยังมาเว้ากับอันคุณสาอยู่เด้ ว่าเธอ ฉันเห็นเขาใส่ชุดนี้มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งก็คือ 5 วันจันทร์ถึงศุกร์เนาะ อันนี้คือพูดถึงที่ทำงานเก่านะจ๊ะ ฉันเห็นเขาใส่ชุดเก่า เสื้อก็ตัวเก่า กางเกงยีนก็ตัวเดิม ฉันเข้าใจอยู่ เขากลับไปบ้านนะ เขาอาจจะเปลี่ยนชุดเป็นชุดอยู่บ้าน แต่ตอนจะมาทำงานเขาก็ใส่ชุดนี้ แล้วเขามาเปลี่ยนชุดทำงานที่ทำงาน แต่ฉันอยากรู้ว่ากางเกงในเขาเปลี่ยนบ่ <laughs> แม่เอมม่าก็ถามคุณสาเด้อจ้ะ คุณสาบอกว่า เอ้า เธอเฮ็ดงานนำกัน เธอคือบ่ถามเอา ว่าซั่น ผัวก็ได้พี่น้อง ลาวก็สิคิดในใจดอกว่าเขาบ่เปลี่ยนดอก แต่กูยังบ่เปลี่ยน <laughs> ลาวก็สิว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ กูก็ยังบ่เปลี่ยน สิไปเปลี่ยนอิหยัง นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยมาเว้านี่แหละว่า เขาบ่ได้อาบน้ำดุคือเฮา แล้วทีนี้ เชิญเพคะ <laughs> แล้วทีนี้ถ้าจะบอกว่า เอ้าก็ได้ยินแต่คุณครูอยู่โรงเรียนเนาะว่าบ่ให้อาบบ่ได้อาบน้ำทุกมื้อนะพี่น้อง ลูกสาวของหมู่ก็ได้ใบมาจากโรงเรียนนะ เพราะว่าทุกคนจะเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนักเรียนเนี่ยพี่น้อง คุณครูเขาจะมีใบมาให้เนาะว่าเรื่องการอาบน้ำการดูแลทำความสะอาดร่างกายก็เหมือนคุณครูที่บ้านเรานั่นแหละเขียนมาบอกว่าจังไดรู้บ่เขียนบอกให้แล้วก็เอาให้นักเรียนทุกคนมาให้ผู้ปกครองอ่าน รู้ไหมคุณครูเขาเขียนยังไง เขาบอกว่าน้ำไม่จำเป็นต้องอาบทุกวัน เขาก็อาจจะเขียนยาวกว่านี้นะแต่ว่าแม่เอมม่าพูดคร่าวๆให้ฟังจ้ะน้ำไม่จำเป็นต้องอาบทุกวัน รู้บกกนกางเกงในพี่น้อง คุณครูเขาเขียนว่ายังไง คุณครูเขียนบอกว่ากางเกงในเปลี่ยนทุกวัน หรือถ้าไม่เปลี่ยนทุกวันก็2 วันเปลี่ยนทีหนึ่งว่าซ่านพี่น้องก็รู้อยู่ว่าประเทศไทเจ้าหนาว แต่ไทเจ้าคิดเบิ่งหึนี่บ่แม่นว่าได้พี่น้องเฮากับผู้หญิงนี่แหละเนาะถ้าผู้ชายก็คันผู้ชายมาเบิ่งก็ <laughs> คิดว่าผู้ชายก็มาเบิ่งอยู่ดอก ผู้ชายมาเบิ่งก็เม้นได้เด้อจ้าเด้ออั่นมักพ่อใหญ่อีหยังเนาะพ่อใหญ่หนุบ่ผู้ชายน่ะเราเม้นตลกตลกแม่เอมม่ามักเราเด้พ่อใหญ่หนุเราเม้นตลกนะเม้นให้แม่เอมม่าเม้นตลกแต่ว่าผู้หญิงนี่ตลกหลายคนเม้นให้แม่เอมม่านี่แต่ว่าพ่อใหญ่หนุผู้ชายมีพ่อใหญ่หนุเราเน้นเราเม้นมักให้ว่าแม่โอ้ยก็งามปานนั้นล่ะอีหยังสิแหมมักคอมเมนต์เพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเฮาเว้าง่ายซะเฮาผู้หญิงนี่เนาะพี่น้องโอ้ยขนาดนั่งเหี่ยวนั่งหยังเนาะอยู่นี่ส่วนมากเดี๋ยวนี้บ้านเฮาคือกันเนาะอาจจะเป็นคอห่านหรือชักโครกจะเป็นชักโครกแล้วนะพี่น้องเนาะเออนั่งแบบชักโครกว้ายก็อยากทุยใส่หูดังอยู่เด้นะพี่น้องเนาะกินหิเนาะที่เจ้าว่าบ่อันนี้จังใดว่าไม่ต้องอาบน้ำแล้วก็กางเกงใน2 วันเปลี่ยนทีก็ได้แม่มันสิบ่เป็นคราบเหลืองเออถึงจะเป็นเด็กก็ช่างพี่น้อง แต่ว่าตรงนั้นน่ะ เราก็รู้ใช่ไหมแม่เอม่าจะให้เอม่านี่ล้างทุกมื้อเลยพี่น้องล้างแล้วก็เปลี่ยนกางเกงในทุกวันเลยแม่เอม่าจะจังซี่ แล้วทีนี้จะบอกให้เด้อหน้าหนาวบางทีถ้าเราทำงานข้างนอกอย่างเงี้ยก็จะเหงื่อออกเหมือนกันนะจ๊ะรู้ไหมคุณสาของแม่เอม่าทำยังไง ก็ไม่อาบน้ำด้วยจ้ะเออแม่เอม่าเลยบอกว่า เธอบางทีเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานมันอยู่บ้านนะแบบว่าอาจจะพักงานแบบว่าอาทิตย์นั้นไม่ได้ทำงาน ก็ถามว่าเธอคือบ่อาบน้ำนี่เธอบ่อาบบอกฉันบ่ได้เฮ็ดหยังได้ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังเออแม่เอม่าก็เข้าใจบ่ได้เฮ็ดหยังแต่ว่าวันไหนถ้าเป็นหน้าหนาวแต่ทำงานทำงานลงรถนี่พี่น้องทำงานแบบว่าทำอะไรก็ได้ที่เราทำข้างนอกนะพี่น้องคือมันก็ต้องใช้พลังมันบ่จ้ะบ่อาบน้ำสิเข้านอนเออจักหน่อยฉันก็เข้านอนแล้วนะฉันเบิ่งทีวีแป๊บนึงก็จะเข้านอนแม่เอม่าว่าเอ้าเธอบ่อันอาบน้ำติเออเหงื่อบ่ออกแม่เอม่าบอกว่าเหงื่อไม่ออกแต่ยังไงเราก็ทำงานข้างนอกแม่เอม่าว่ามันออกมันมีกลิ่นแน่นอน เพราะว่าแม่เอม่านี่เป็นคนบอกเลยนะว่า ถ้าจักแร้เธอมีกลิ่นแม่เอม่าจะบอกเลยนะเธอฉันรู้สึกว่าฉันได้กลิ่นจักแร้แต่ก็อย่าไปพูดแบบว่าหน้าบูดหรือพูดแบบว่าให้เขาอายให้ละคือเราพูดแบบเรามีแนวทางในการบอกผัววิธีบอกผัวเรานะจ๊ะว่าโอ้ยเธอฉันแบบได้กินอหย่างน้อยอยู่ใต้จักแร้เธอแม่เอม่ามักว่าฉันได้กินหอมใหญ่แล้วนะพอกินหอมใหญ่แล้วก็สิมีกลิ่นเหม็นๆมาโอ้ติเพิ่นกระดมว่าบ่ได้กินแต่ก็สิไปอาบแล้วก็สิประมาณนี้เลยนั่นแหละจ้ะก็คือมาเว้าเรื่องว่าพวกฝรั่งหรือว่าคนของฝรั่งนะส่วนมากนะ เขาไม่อาบน้ำทุกวันนะจ๊ะไม่ทุกวันไม่ว่าหรอกแต่บางคน3-4วัน3-4วันไม่รู้ว่าเปลี่ยนกางเกงในไหมแล้วก็ไม่เปลี่ยนไม่แล้วก็ล้างหรือเปล่าก้นน่ะแม่เอมม่าไม่รู้นะจ้า ที่จริงเราก็คิดว่ามันเป็นแบคทีเรียนะจะไม่ได้ว่าสะอาดอะไรมากมายแต่ก็คือถึงจะเป็นก้นเธอเนี่ยอยู่ในร่างกายเธออะรูทวารเธอเธอก็ต้องล้างก็คือแบคทีเรียมันก็เป็นไปได้แม่นบ่จ้ะแม่เอมม่าก็งึดคือกันว่าฝรั่งนอร์เวย์เป็นหยังเขาก็คิดจังซี่เพราะว่าอาหารอีหยังเขาเจ้าจะกินสะอาดกินหยังได้พี่น้องแบบย้านแบคทีเรียนะว่าแต่ว่าทำไมตรงแบคทีเรียตรงหอยเธอตรงแบบ รูทวารอะไรทำไม่กลัวแบคทีเรียเหรออะไรเงี้ยแม่เอม่าคิดได้จ้ะพี่น้องแล้วจ้ะคลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วยุงก็หลายคือเก่า พี่น้องยุงหลายยุงหลายยุงหลาย นั่นล่ะคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เลยได้อจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกผู้ทุกคนโอ้ยหน้าหมาแตก เอามากดไลค์กดแชร์กับผู้ใดแบบว่ามีญาติมีผัวอยู่ต่างประเทศหรือว่ามีญาติทั้งผัวมีหรือว่าเรื่องอาบน้ำบ่อาบน้ำก็มาเว้ากันฟังเลยเด้อ นั่นล่ะเคยอาบน้ำอยู่เมืองไทยเช้าแลงมาอยู่นี่ บางคนแม่เอม่าบอกเด้อหน้าร้อนหน้าหนาวบางทีแม่เอม่าก็2วันนะ2วันถึงอาบแต่ว่าตรงนั้นล้างทุกวันจ้ะไม่ได้ล้างหอยอย่างเดียวนะก็คือเราล้างหอยแล้วเราก็ไปใส่ตรงก้นเราด้วยจ้ะเพราะมันติดกัน <laughs> 18บวกไหมนี่มันติดกันหน่อยเดียวก็ต้องล้างนะกางเกงในก็ต้องเปลี่ยนค่ะบางทีแม่เอม่าเปลี่ยนกางเกงในวันหนึ่ง2ครั้งนะจ๊ะเพราะว่าอะไร สายยุ่มน่ะมันไม่มีแล้วบางทีฉี่ใส่กางเกง <laughs> ไม่ใช่ว่าสะอาดนะจะฉี่ใส่กางเกงในนะจ๊ะ น่าได้จ้ะคลิปนี้พอแล้วอีหลีอีหลีอีหลีหรอคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่เอม่าใหม่ด้วยจ้ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย